นะครับวันนี้สวัสดีครับกับประมาณนี้แหละครับ ตอนเช้าไปเบิ้งของดักหนูแวะๆไปหาผึ่งก็เลยไปเห็นผึ่งพี่น้องประมาณนี้แหละ
แล้วยังยัง
ผึ่งมาเด้อพี่น้องกินผึ่งน้ำกันน้ำหวานไม่จะเต็มๆนะพี่น้องน้ำหวานหัวน้ำหวานแต่ละอัน อย่างเปี้ยอืมประมาณนี้นะเดี๋ยวว่ามีอย่างให้เบิ้งหลายแล้วพี่น้องจำนี่แหละมีไปเอาผึ่งมาเด้อพี่น้องเบิ้งผึ่งเด้อกินผึ่งพี่น้องเลยอืมโอ้น้ำหวานเลย น้ำหวานไม่ได้ง่ายๆเลยนะน้ำหวานอันนี้ก็แกนเปี้ยเลยน้ำหวานนี่ก็น้ำหวานอืมอันนี้พี่น้องเด้อกินผึ่งเด้อ ผึ่งน้ำกัน มามามาอย่าไหลตามจริงมันก็ได้ซี่ลังนั่นแหละลังหนึ่งมันพังหมดเกาะลงสูง มามากินผึ่งเด้อพี่น้องมาอื้อหือนี่ครับน้ำหวานเต็มเพี้ยเลย อ่ะมา
โอ้ได้ครับ.